สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะอยู่กับเอเซีย thorauto อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะมีรถมาแนะนำนะน่าใช้อีกหนึ่งรุ่นนะคะ เป็นเจ้า Toyota Camry นะคะ คันนี้ สองจุดศูนย์ จี เป็นตัวน้ำมันล้วนนะคะ มาในโฉมปี สองพันสิบแปด จดปี สองพันสิบเก้า นะคะ คันนี้ได้เป็นสีดำนะคะ สวยๆ แบบนี้เลย และเลขไมล์การใช้งานนะคะ วิ่งไปที่ หนึ่งแสนกับอีกหกหมื่นโลนะคะ ตามการใช้งานจริงเลยนะคะ คันนี้บอกเลยว่าเป็นสภาพแรกเข้านะคะ รถเข้าใหม่สดๆร้อนๆเลยนะ ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ แล้วก็ก่อนส่งมอบนะคะ เรามีปรับสภาพให้อย่างแน่นอนนะคะ ขัดล้างทำความสะอาดให้นะคะ สภาพนางฟ้ามากๆเลยนะคะ นี่ขนาดเพิ่งเข้านะอ่าแล้วก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปเต็มนะคะเอเซียฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เอเซียด้วยนะคะ คันนี้นะคะก็เดี๋ยวเปิดราคากันตั้งแต่เริ่มคลิปเลยนะ คันนี้เสนอขายอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะพี่ๆจัดยอดได้เต็มนะคะ ฟรีดาวน์อยู่ที่ประมาณนะคะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทตลอดอายุสัญญาเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ ออปชั่นของเขาจะมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวพามารับชมกันตั้งแต่ด้านหน้าสุดเลยนะคะ คันนี้ด้านหน้านะคะก็จะได้เป็นไฟหน้านะคะ แบบ projector lens by แอล อี ดี นะคะ ก็มีไฟ Daytime Running Light ให้ครบเลยไฟลงไฟหรี่ไฟเลี้ยวนะคะ พร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ มีมาให้ครบเลยนะ ป้ายทะเบียนสวยๆเลยนะคะ หนึ่งสามแปดสาม นะคะ รถนะคะเป็นรถเข้าใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ บอกเลยว่าสวยขนาดนี้นะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ มีมาให้สองจุดเลยนะ เป็นเซ็นเซอร์เดิมแท้จากโรงงานนะคะ ในส่วนของล้อนะคะ ก็จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ เดิมโรงงานขนาด สิบหก นิ้วนะคะ รัดด้วยยางดันลอปนะ และได้ยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ พี่ใช้ได้แบบยาวๆเลยนะอ่าแล้วเรามาดูในส่วนของบอดี้ตัวรถนะคะ ด้านข้างนะ ก็เหลี่ยมสันคมชัดนะคะ แล้วก็จะตัดนะคะด้วยแถบโครเมียมนะคะ แบบนี้เลยนะ ใสๆนะคะ สวยๆแบบนี้เลย กระจกของเขาก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ปรับพับไฟฟ้านะคะ บิ้วมาให้นะ มีไฟเลี้ยวมาให้เช่นเดียวกันนะคะ มือเปิดเป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็ตัวกระจกนะ เป็นกระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานนะคะ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวให้ดูภายในคร่าวๆกันก่อนเลยนะคะ ก็จะได้เป็นโทนสีดำนะคะ แบบนี้เลยอ่าตัวเบาะหนังนะคะ ใหม่มากๆนะ นี่คือสภาพแรกรับนะคะ ยังไม่ได้ทำสปานะ สวยมากๆเลยนะคะ ได้เป็นเบาะหนังด้วยนะคะ เดินด้ายนะคะ ด้วยตะเข็บสีขาวแบบนี้นะคะอ่าบอกเลยว่าค่อนข้างสวยนะคะอ่าก็ประมาณนี้นะคะ ด้านในนะ เบาะไม่มีช้ำไม่มีฉีกขาดเลยนะคะ และเดี๋ยวเรามาแกะให้ดูโครงสร้างกันนิดนึงนะคะคันนี้นะนี่ ได้โครงสร้างเดิมด้วยนะคะ แกะค่อนข้างยากนะคะ นี่ เดี๋ยวให้ดูตัวเม็ดองเม็ดอาร์ตเลยนะคะนี่เรียงกันนะคะ ลึกๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รับประกันนะรถโครงสร้างเดิมนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีตัดต่อหรือว่ากอไม้แน่นอนนะคะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางมานะคะคันนี้นะ และน็อตของเขานะคะ ก็ได้น็อตเดิมโรงงานนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะนี่สติกเกอร์มอกนะคะ แผ่นเพจตรงรุ่นเลยนะคะ ปี สิบแปดจุดสิบเก้า นะอ่าตัวน็อตเดิมโรงงานทั้งหมดนะคะ ไม่มีกระดิกไม่มีขยับเขยื้อนใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ เรารับประกันได้เลยนะคะ ซื้อรถกับเรานะคะ หากซื้อไปนะคะ แล้วตรวจพบเจอนะคะ เราซื้อคืนเต็มจำนวนแน่นอน แล้วเดี๋ยวให้ดูในส่วนของด้านหลังห้องผู้โดยสารกันต่อเลยนะคะ ก็ค่อนข้างกว้างนะคะ ประมาณนี้เลยนะ เป็นรถนะคะไซส์ เอ็กซ์ แอล รถหรูสไตล์ผู้บริหารนะคะ ก็จะค่อนข้างกว้างประมาณนี้เลยนะ และของเขาก็จะมีม่านนะคะ นี่ม่านบังแดดให้แบบนี้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ในส่วนของม่านด้านหลังก็จะเป็นแบบม่านอัตโนมัตินะคะ สามารถกดผ่านปุ่มด้านหน้าได้เลยนะ แล้วก็มีที่วางแก้วมาให้นะคะสองจุดแบบนี้นะ อ่า เป็นที่พักแขนแบบนี้เลยนะคะ ค่อนข้างสวยนะ มาพร้อมกับแอร์ตอนหลังให้อีกสองจุดนะคะ แล้วก็ ที่เสียบ ยู เอส บี นะคะสองจุดมาให้ครบเลยนะ อ่า ก็ประมาณนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวเราแกะโครงสร้างให้ดูนะคะ ตัวโครงสร้างรถฝั่งนี้นะ เดี๋ยวเราแกะโครงสร้างให้ดูทุกจุดเลยนะคะ ก็บอกเลยว่าคันนี้นะคะ แน่นมากนะ เพราะว่าเป็นรถเดิมโรงงานนะคะ อ่า อ่า นี่นะคะ ก็ตัวเม็ดอาร์ตนะคะ เรียงกันนะแบบนี้เลยนะคะ ถือว่ารถเนี่ยโครงสร้างเดิมจริงๆนะคะ นี่ไม่มีชนหนักเลยนะคะ ตัวรถไม่เคยกระดิกไม่เคยถูกเปลี่ยนใดๆเลยนะคะ ประตงประตูนะอยู่ครบเลยนะคะ ตัวนงตัวน็อตนะคะ ครบเลยอ่ะเดี๋ยวเราให้ดูกันต่อเลยนะคะ ก็ตัวบอดี้ตัวรถนะคะ เหลี่ยมสันคมชัดนะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆเลยนะคะ สภาพแรกเข้านะคะ นางฟ้ามากๆเลย ตัวไฟท้ายเขาก็ได้เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะคะ ไฟท้ายเดิมโรงงานมาพร้อมเซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ ถึง สี่ จุดด้วยกันเลย บอกเลยว่าครบๆนะคะ โลโก้ Toyota โลโก้ Camry นะคะ หรือว่าจะเป็นตัวโลโก้ สองจุดศูนย์ จี นะคะ มาครบเลยตัวหนังสือเดิมๆเลยนะคะ และพี่ๆดูด้านหลังของเขานะคะ ก็ได้เป็นที่เก็บของนะคะ ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เพราะว่าเป็นรถเนี่ยไซส์ค่อนข้างใหญ่นะคะ เป็นรถเก๋งที่ไซส์ใหญ่ประมาณหนึ่งเลยนะคะ สามารถจุของได้เยอะด้วยนะคะ แล้วก็ ตัวช่องตรงนั้นนะคะ ก็คือสำหรับไว้ยื่นของจากด้านในนะคะ มาเพื่อเก็บของนะคะ เป็นสิ่งของเล็กๆน้อยๆนะคะ ไม่ต้องเดินอ้อมเลย แล้วก็เดี๋ยวเราให้ดูนะคะ ในส่วนของตัวโครงสร้างรถกันต่อเลยนะคะ ตัว sealer นะคะ เดิมโรงงานทั้งหมดตัวน็อตนะคะ เดิมโรงงานเนาะไม่เคยถูกแกะเลยนะคะ ฝาทงฝาท้ายนะคะ ถือว่าสภาพสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ ตัวกงตัวกิฟนะคะ กระดุมนะอยู่ครบเลยนะคะ สภาพใหม่มากๆนะคะ อ่า ก็ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของยางอะไหล่กัน อ่ะยางอะไหล่นะคะ แม่แรงนะ เรามีให้ครบเลยนะคะ ซีลทางมะพร้าวเดิมๆเลยสวยๆแบบนี้เลยนะคะรถเราเกรด A สุดๆนะคะ เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์แน่นอนนะคะ อ่าแล้วเดี๋ยวพามาดูนะคะ ในส่วนของฝั่งหนึ่งกันต่อเลยนะอ่า เหลี่ยมสันคมชัดแน่นอนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของฝั่งผู้คนขับกันต่อเลย อ่าด้านหน้าคนขับนะคะ ก็ได้เป็นเบาะหนังนะคะ ปรับไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะ และในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ของเขาก็จะได้เป็น multifunction นะคะ มี cruise control ให้ครบเลยนะ แล้วก็มีปุ่มนะคะ ควบคุมเสียงนะคะ โทรเข้าโทรออกผ่านพวงมาลัยได้เลยนะคะ ออปชันครบๆเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวเราสตาร์ทให้ดูเลยนะ นี่ ของเขาก็จะเป็นระบบ push start นะคะ กุญแจเป็น smart keyless นะคันนี้นะคะ จอนะคะเป็นแบบ touchscreen เดิมโรงงานนะคะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้เลยนะคะ แอร์เย็นแบบนี้เลยนะคะ แอร์ก็ได้เป็นออโต้เช่นเดียวกันนะ อ่า ก็ระบบก็เป็นดิจิตอลนะคะ แสดงผลผ่านหน้าจอดิจิตอลแบบนี้เลยนะคะ เกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ แล้วก็มี wireless charge ให้ด้วยนะ wireless charge ครบเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว ยู เอส บี นะคะ สามารถเสียบได้นะคะ คันนี้ก็มาพร้อมกล้องถอยนะคะ เดิมโรงงานเลย อ่า เป็นกล้องถอยกะระยะแบบนี้นะคะ ถือว่ากล้องชัดมากๆเลยนะ ก็ครบเลยนะคะ แล้วก็มีตัวที่วางแก้วให้นะคะสองช่องแบบนี้นะคะ เบรกไฟฟ้าเบรกโฮเรามีให้ครบเลยนะ อ่า ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็กระจกฝั่งคนขับนะคะ ก็นี่ไฟก็ขึ้นอัตโนมัติแบบนี้เลยนะคะ เมื่อเราเปิดกระจกนะ นี่ตัวฟงตัวไฟนะคะ ครบเลยมีให้ครบเลยแอร์แบ็กคันนี้มีให้ถึงเจ็ดใบนะคะกุญแจก็ได้เป็นแบบนี้เลยนะคะอ่าถือว่าค่อนข้างครบนะคะคันนี้นะลูกเล่นเขาเยอะจริงๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเรานะคะมาดูต่อในส่วนอ่าห้องเครื่องยนต์กันต่อเลยเนาะ อ่ามาในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะคะ ของเขาก็จะได้เป็นเครื่องยนต์ สองพัน ซีซีนะคะอ่านี่ก็โลโก้นะคะอยู่ครบเลยนะ ตัวเครื่องยนต์นะคะ ไม่มีน้ำมันรั่วไหลนะคะ สายไฟเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ไม่มีรอยหนูแท้ใดๆทั้งสิ้นเลย ตัวแบตเตอรี่นะคะ ยังอยู่ในสภาพดีสมบูรณ์นะคะ แผ่นกันความร้อนไม่กรอบไม่ร่อนนะคะ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์และดูโครงสร้างนะคะ ตัวน็อตก็เดิมๆนะคะ ทั้งคันเลยนะอ่าซิลลง sealer นะคะ บอกเลยว่าเดิมๆทั้งหมดนะคะ ฝากระโปรงหน้าไม่เคยถูกเปลี่ยนนะคะ แล้วก็ตัว โลโก้ต่างๆนะคะ ครบเลยสติกเกอร์คำเตือนต่างๆนะคะ ข้อควรระวังนะ มีให้ครบเลยนะคะสำหรับคันนี้แล้วก็ดูคานหน้านะคะ นี่ไม่มีชนหนักใด ๆ เลยนะคะอ่าก็ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับตัวห้องเครื่องของเขานะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี ช่วงล่างดีอัตราการเร่งดีนะคะ สำหรับคันนี้ก็เป็นเจ้า Camry นะคะ สองจุดศูนย์ จี เป็นตัวน้ำมันล้วนนะคะ ได้มาในโฉมสีดำปี สิบแปด จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า นะคะ กับราคาค่าตัวแค่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ ตลอดอายุสัญญาเลยนะคะ ผ่อนได้สูงสุด แปดสิบสี่ งวดนะคะ ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ อยู่ต่างจังหวัดก็มีไฟแนนซ์นะคะ วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านเลยนะ หรือใครอยากซื้อสดนะคะ เรามีเล่มพร้อมโอนแน่นอนนะคะสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะคะ สามารถติดต่อหาเอเซียนะคะ ได้ที่ช่องทางด้านล่างเลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์พร้อม ไอ ดี ไลน์ไว้ให้นะคะสำหรับวันนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะคะ แล้วพบเจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ